สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ สวัสดียามเช้าวันนี้วันที่ 6 นะคะ ธันวาคมนะคะแอนตื่นมาก็ออกกำลังกายนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นออกกำลังกายนะคะ อยู่ในบ้านนะคะออกกำลังกายอยู่ในบ้านเนาะนะคะ ก็เขาเรียกว่าซื้อนะคะ เครื่องออกกำลังกายมาใหม่เนาะนะคะ ก็ออกกำลังกายนะ แล้วก็มีเต้นอาราบิกนะช่วงเช้าด้วยนะคะเต้นอาราบิกอยู่ในบ้านนะก็เลยไม่ได้ออกมาข้างนอกเนาะนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเสือพาไปมาหรือยัง เอา ท่านผู้ชม เสือมาแล้ว เสือกลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ไงรถ โอ้ นี่ 408 มาถึงแล้วนะคะ นี่ 408 นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ นะ ด้านหลังนี้น่าจะมีของกระบะเต็มกระบะอยู่นะ น่าจะเป็นของฝากด้วยนะ แล้วก็ของที่ฝากมาแล้ว มาแล้วเสือพาไป มาถึงกี่ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะท่านผู้ชม
ต้นอยู่
ยังไงต้นก็จิ๊บจิ๊บ ดำก็ได้สองต้นสาม
โอ้ดูคณะเอ้ยของเราก็งามอยู่เด้
นี่ไงงาม นู่นไอ้เครื่องคู่หูนู่น
อ้าวกูหู ทำอะไรทางโน้น อุ้ยอันนี้ใครปลูกอันนี้ใครปลูก อันนี้ใครปลูกนี่โอ้สวยมากเลยนี่
โอ้
เออ เอ๊ะทำไมของเรามันเหมือน <laughs> มันเหมือนแคระแคระอย่างเงี้ยน่ะ
มันก็แตกใบแล้วไง
เหรอ อ๋อนี่ไงมันเริ่มแตกแล้ว
ถ้าปลูกหนึ่งต้นนะมันจะสวย
เหรอเออนี่ไงนี่ไงเสือนี่ไงปลูกทางนี้นี่ นี่ นี่เริ่มแตกแล้วนี่เริ่มสวยแล้วนี่ นี่ไงเออ เอา ท่านผู้ชม <laughs>
ที่บอกให้เสือไปเก็บแตง
อันนี้ มาเก็บผักไปลวกกิน โอ้ ผักชีผักชี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มา
นี่นะคะ FC ย่าบอกว่าอยากกินก็มาเก็บไปกินเลย นะเพราะว่ามันจะแก่แล้ว อันนี้ก็กวางตุ้งก็จะแก่แล้วนะอันนี้ผักอะไรเนาะแบบนี้นะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้น่ะ ผักอะไรเนาะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ นี่เริ่มแก่แล้วผักเริ่มแก่อันนี้ทำไมมันเป็นสีอย่างนี้ล่ะ
ประกาศขาวสี่ทิศ
นี่น่ะ
ผักสวัสดีเสือ
โอ้ FC
ป้าท้ายบ้านบอกเสือไปดู นก
<laughs> นี่นะผักนะเป็นสีนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าผักอะไรนะสี่ทิศบอกนะคะ FC เนาะ นี่ก็มาเก็บผักหญ้าไปลวกนะเพราะว่าจะได้กินผักเนาะ นี่นะผัก นี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเก๋เนาะย่าบอกว่าเก็บที่ เพราะว่ามันจะมีต้นใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ นะต้นที่มันแก่ๆนะ
วันนี้ถ้าแอนตำถ้าแอนจะกินตำน้ำพริกเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บ
วันนี้เราก็กินน้ำพริกเหมือนเดิม
แอนเอาเม็ดไปหว่านมาด้วยเผื่อพี่แอนจะปลูกงาม พี่แอนบอกว่าไม่ต้อง
มันท่อมันจะตันไหม
นี่ง่ายแปลงผักนี่ป้าดาทำ
ไหน
เยอะแยะปลูกได้
อ๋อ
ต้อง7 แปลงนู่น
<laughs> ทำตั้ง7 แปลง เราไม่แย่งเขาใช่ไหม
ฮะ
<laughs> เราไม่ไปแย่งเขาใช่ไหมให้เขาปลูกไป
แล้วก็ต้องดูว่า ได้สวยงามไหม
โอ้ท่านผู้ชมอันนี้ลวกมาก็จะได้นิดเดียวนะไม่ได้เยอะหรอก นะคะพอดีมันจะสลดเวลาเราลวกผักไปมันจะสลด นะมันไม่ได้เยอะ
นี่อากาศ
นะรับรองหมดแน่นอนนะท่านผู้ชม นะเราเก็บไปแล้วก็กินหมดแน่นอนนะคะดู
สั่งปุ๋ยมาเลย10 ลูก
ได้ผักนะ ผักบุ้งก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ย่าบอกว่าเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดเพราะว่ามันจะได้แตก นะ นี่ค่ะยอดนะคะ FC นะเด็ดยอดไปลวกนะคะเพราะว่ามันก็จะได้แตกขึ้นมาอีก นะคะเพราะว่าเมื่อวานเนาะนะย่าเมื่อวานก่อนย่าก็บอกนะคะ ว่าถ้าเด็ดผักบุ้งไปกินก็เด็ดยอดมัน เพื่อให้มันแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ จ้ะเพราะช่วงนี้เน้นกินผักนะท่านผู้ชม นะเน้นกินผักเพื่อสุขภาพนะคะ นะ นี่นะคะได้ผักกินแล้วท่านผู้ชมนี่แค่นี้นะได้ผักกินนี่ค่ะโอ้ ดาด้า
ครับ
เดี๋ยว ดาด้าถ่ายเองเลยเหรอ
มีคนมาถ่ายให้
โอ้
เขาไม่ได้ทำเอง
เหรอโอ
นี่เมื่อวาน้ เม็ดผักเรา
กลายเป็นผักไปซะแล้วท่านผู้ชม
เอามา
จริงเหรอเนี่ย โอ้โห
นี่เมื่อวานเม็ดผักเอามาวางไว้
โอ้
ป้าที่บ้านจะปลูกถั่วฝักยาว
โอ้โหดาด้าป้าไทยบ้านปลูกถั่วฝักยาวบ่
ฟักทองด้วย
ไหนแปลงไหนที่ยังไม่ได้ทำ
เยอะแยะเลย
ไหนแปลงไหนล่ะ
ก็เลือกเอาได้จะเอาแปลงไหนก็เลือกเอาเลย
แต่ป้าที่บ้านจะแปลงสุดนู่น
แปลงสุดบอกงั้นเราเอาตรงข้างๆป้าไทยบ้านแล้วกัน
ถัดมา
เยอะแยะ
เอา นะ
เยอะแยะน้ำก็ไม่ต้อง บาย
โอ
น้ำประปามาถึงแล้ว
้น้ำก็สบาย
น้ำประปามาถึงแล้ว
นี่ไง
เมื่อกี้แม่ดาหวานอะไรนะ
ไม่
หวาน
เราเดี๋ยวเอาเราเมล็ดที่พี่รักให้
แต่ป้าจะบ้าน
เออ
เดี๋ยวเอามา
แปลงนี้นะ
ไหนนี่เนี่ยแปลงนี้ใช่ไหมนี่
เออนี่แอนเอาแอน
เออเราเอาแปลงสั้นๆนี่แหละฮะคนขยันเราแปลงยาว
เออ
โอ้นี่
ป้าในบ้านเอาแปลงนี้
อ๋อนี่ป้าชาวบ้านแปลงนี้
เออเอาแปลงนี้
แปลงแอ
งั้นแอนเอาแอนเอา
น อืม
เออ
เอาไหนๆก็ให้แล้วก็เอาเลยงั้น
เอาแปลง
ใช่
ผักมานะ
แล้วกัน เอาเสือล่ะเสือเอาตรงไหน
เสือก็เอาตรงนู้น ก็กลางๆก็เอาไว้หว่านอย่างอื่น
เดี๋ยวให้ป้าดาปลูกไปตรงนู้น
เออนี่แหละ
นั่นแหละ
เราก็จะมาดูว่าแปลงของเรางามไหมแต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวค่อยสั่งปุ๋ย10 ลูกมา ฮะ
เราไม่ได้ปลูกแค่อย่างเดียว
เออ
ในแปลงนี้มีหลาย
เออ หลากหลาย
หลายอย่าง
อย่าง
เออ
เออ
เพราะว่าวันนั้นเอาเยอะอยู่
เออ
ใช่นั่นแหละเห็นไหมค่อยยังแปลงหนึ่งยัง3
เออ
อย่างนู่น
เนี่ย นั่นแหละ
ปลูกผักปลูกตอนเช้ากับตอนเย็นใช่ไหม ใช่ไหมดาด้า
เช้ามาแล้วก็มาลุมอย่างนี้เย็นแล้วก็มาลุมกลางวันแล้วก็ไปอยู่ด้านหน้า
ปลูกตอนไหนก็ได้
บอ
เออ
ไม่งั้นเราปลูกผักตอนเย็นได้ไหม
กลางวันมันแดดร้อนไงเราก็เอาตอนเช้ากับตอนเย็น
เออ ปลูกตอนไหนก็แล้วแต่ต้องเอาปุ๋ยมาลงก่อนเอาปุ๋ยมาลงแบบดาด้าก่อน
อ๋อ
ก็เอาปุ๋ยมาลง
แบบนั้น
ก็นั่นแหละเธอบอกว่าเราปลูกตอนเย็นได้ไหม
เลย
ได้
พอเย็นนี้เราจะได้มาปลูกไง
เย็นก็ได้ตอนแรงก็ได้แล้วแต่สะดวกเราแหละ
ได้ ถ้าขยันไปลากเอาปุ๋ยมา
นี่ไงโอ้ยปุ๋ยไม่
เออ
เวลาก็ทดลองแล้วน่ะ
ต้องห่วง
ไม่ปุ๋ย
ไม่ต้องห่วง
ของป้าอีกป้าจะทำรอบบ้านอีกดิ
โอ้ยเอามาใส่แค่นิดเดียวเอง
แล้วเราตอนเช้ามืดอ่ะเราไปเช่าแผงตลาดเช้ามืดเลย
เหรอ
เออตอนผักเราขึ้นแบบว่าเยอะอ่ะ
นี่
ต้งแต่ไม่เคยไปเอาปุ๋ยมาใช้เลย
ใบตองกล้วยัเราก็ห่
ก็
สักกระสอบ
อข้าวต้ม
ใช่ไง
หนึ่งนะ
ได้นะป้าไทยบ้าน
จะได้
ห่อข้าวต้มได้นะนี่ใบตองสวยๆเนี่ย
รู้เข้าใจอยู่นี่นะคะไม่ให้เราเอาผักไปวางด้วยเอาข้าวต้มมัด
โอ้โห FC
โครงการระยะยาว
นี่นะคะ
โครงการ YouTube จะ เพาะผักขาย
นี่แล้วป้าที่บ้านสั่งปุ๋ย10
นี่
ลูกเลยเอามาลงปุ๊บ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 เลย
โอ้ 30 ลูกเลยเหรอ
เออ
อ่ะมาถ่ายภาพรวมหน่อยสิถ่ายภาพรวมหน่อย
มาแล้ว
มา
เอา
เสือมาแล้ว
โอ้เสือ
เอ้ย
อ่ะ
ถ้าเสือเอาก็มันก็จะเป็นสี่แปลง
เอาเสือมาแล้วเสือมาแล้วนุ่น
สี่แปลง
จะทำอะไรกันตรงนี้โครงการระยะยาว
เออตรงนี้มันระยะยาวฝนตกก็ไม่
ระยะยาว
โครงการปลูกผักเสือ
ต้องกลัวท่วม
อ๋อ
ที่เจ้าเหยียบนั้นของป้าแถวบ้านนั่น
เออ
ปลูกแล้วเหรอ
ยัง
ยางจอง
อ๋อ
อันนี้ของข่อยนี่ของข่อย
มาแล้ว
มี
นี่
เสือมาแล้ว
การจองแปลง
จองแล้วจองแล้ว
แล้วก็อนุนนะดาด้าเขาเก็บมาปุ๋ยมาโรยแล้ว
เสือต้องหันมาทางนี้ฝั่งเดียวนะ
ไหนไปมีแปลงอะไรตรงไหนจะทำยังไงแบ่งกันยังไง
อะ
นี่ไงก็
แปลงนี้แอนแปลงนี้
เสือต้องหันมาทางนี้นะ
เสือก็แปลงนี้
เสือ
นี่อันนี้ของป้าชาวบ้าน
เออ
อันนี้ของ
พี่แอน
อันที่สอง
แอน
อันนี้ของแอน
ของใคร
เออ
ของแอน
ของแอนอันที่สาม
เสือ
ก็เสือจะเอาก็เอา
เอออันที่สาม
เออ
เอา
อันที่สี่
ดาด้า
ดาด้า
เหมาหมดเลย
ดาด้าดาด้าอย่านู่น
ดาด้าดาด้าดาด้า
ดาด้าดาด้าดาด้า
อ๋อ
พอย่าเขามีพื้นที่อยู่แล้วพระย่าเขามีพื้นที่
เสือมีเม็ดสั่งมาดิ
25 ถุง
เนอะ
เออ
โอ
ว้า
้
ของเสือมีแต่ มีแต่มาจากอเมริกัน มาจากประเทศนอกหมดเลย
ผัก 25 ถุง
อ
เออื
ม
อ่ะ
โอ้นอกเนี่ย
นั่น
เออ
ฮะ
ผักบุ้งเกาหลี
มีผักบุ้งเกาหลีด้วย
แล้วมันจะปลูกได้ไหม
ไม่
อืม
ประเทศไทยของเรามันอากาศร้อน
คือปรับแล้วมันดูดีเนาะมันดูกลายเป็นแบบสวนผักไปเลยไง
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณ
อืม
เออ
มนนะฮะคุณพี่อ้อย
นะ
อ่ะ
ข้าตานะฮะ
นี่แหละ
อ่ะ
คุณ
ไม่ได้จะเรียกไปตรง
FC
กัลยานะฮะพี่น้ำนิ่งนะ
นั้นทำไม
ฮะ
ฮะ
แต่ทำไมพอรู้แล้วก็
อันนี้ก็เป็นโครงการ FC โครงการ
เออไม่ก็คือรวมกัน
ปลูกผักนะนี่ฮะ นี่นะคะตรงที่พี่ยูโรนะฮะ
นี่นะฮะ คนละแปลงคนละแปลง
ยึดคนละแปลงแล้ว
เราขี้เกียจเราเอาแบบสั้นๆ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ